ครับสวัสดีครับผม Eto Gamer นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว iruna online ทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้นะก็จะพาไปรับของฟรีกันนะครับผมก็เนื่องจากทาง Iruna เนี่ยได้อัปเดตรายสัปดาห์เนาะก็วันที่6ธันวานะครับผมก็มีการ แจกของฟรีนะครับผมรับไอเทมฉลองวันครบรอบได้ฟรีนะครับก็คือมีบัตรรีสเตตัสนะครับแล้วก็มีหินถอดนะครับ 100% นะครับผมก็เนื้อหาก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับแล้วก็รับได้ที่มุมของขวัญในร้านค้าไอเทมนะฮะไอเทมนะครับมี2ชิ้นนะครับอย่างละ1ชิ้นนะครับต่อ1 ID นะครับผมก็รับได้เลยนะโอเคเราไปรับกันเลยดีกว่านะก่อนอื่นก็ปิดก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ร้านค้าเลยนะครับผม หรือว่าใครที่เข้าเกมอยู่ก็กดไปที่ร้านค้าได้เลยนะ โอเคพอเรามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับก็กดร้านค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ shop นะฮะ โอเคพอกดเข้ามาแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ เลื่อนลงมาเลยนะโอเคก็จะเจอนะครับผมรับไอเทมฉลองวันครบรอบได้ฟรีนะครับผมก็จะมีอยู่2อย่างนะครับผม2ชิ้นเนาะ อย่างละ1ชิ้นนะครับต่อ1 ID เนาะเราก็กดรับไปได้เลยนะครับ โอเค ซึ่งผมนะรับไปแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่รับก็จะมีให้กดซื้อตรงนี้เนาะ โอเคก็รับได้เลยนะครับแล้วก็ เข้าเกมได้นับปกติเลยนะครับจำกัดเวลานะครับผม จำหน่ายถึงวันที่17นะครับผม17วันที่1นะครับ2023นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผม ของฟรีนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะแล้วก็เข้ามารับไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่ามันรับตรงไหนนะครับก็ มาแชร์กันนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับผมเพราะว่า บัตรรีสเตตัสเนี่ยมันก็สำคัญพอสมควรนะครับผม ถ้าเติมก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมก็หลายตังค์อยู่นะ โอเคเนาะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่รับเสร็จก็ เข้าเกมไปได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับผม ก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของคุณนั่นเองก็สามารถจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะครับตามอัธยาศัยนะครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็มาบอกกันนะครับผมข่าวสารหวังว่าทุกคนจะได้ไปรับกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับหินถอด 100% เนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again.